บี ไอ ที มุ่งเน้นสร้างผู้รับใช้พระเจ้านะคะสู่คริสตจักรแล้วก็สู่องค์กรคริสเตียนทั่วประเทศแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราผลิตคนมากมายเข้าสู่การรับใช้ในคริสตจักรและไม่เพียงเท่านั้นเองมีหลายคนได้ไปเป็นมิชชันนารีตามประเทศที่อยู่ใกล้เคียงนะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของ บี ไอ ที ที่เราสามารถผลิตผู้รับใช้คุณภาพสู่คริสตจักรท้องถิ่นและก็องค์กรคริสเตียนในประเทศไทยค่ะ หลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรปริญญาตรีศาสนศาสตร์ซึ่งบริหารงานอยู่ภายใต้มหาลัยคริสเตียนรัฐบาลรับรองวุฒิการศึกษานะคะสำหรับการศึกษาปริญญาตรีและอีกหลักสูตรหนึ่งคือระดับ เอ็ม ดิฟ คือระดับโทศาสนศาสตร์นะคะ บริหารงานภายใต้การรับรองของ เอ ที เซีย ในกลุ่มแรกของปริญญาตรีเนี่ยมุ่งเน้นการเตรียมชีวิตนะคะเตรียมวิชาการเตรียมทักษะการรับใช้ออกไปสู่คริสตจักรเลยแต่ในส่วนที่สองของ เอ็ม ดิฟ เนี่ยเราเตรียมคนที่มีประสบการณ์มีของประทานหลายอย่างแล้วมีงานมีอาชีพแล้วกลับมาเพื่อที่จะมีโอกาสได้ไปรับใช้พระเจ้าในอาชีพที่ตนมีอยู่หรือบางทีบางคนเนี่ยเปลี่ยนทิศทางการรับใช้เลยก็คือออกไปสู่การรับใช้เต็มเต็มเวลาในคริสตจักรค่ะ หลักสูตรที่เราบริการวิชาการให้กับคริสตจักรและพี่น้อง ที่สนใจที่กระตือรือร้นอยากจะรับใช้พระเจ้าก็จะมีวิชาที่น่าสนใจเช่นการอธิบายพระคัมภีร์ต่างๆที่ทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่เราใช้ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันของเราแล้วก็จาก คนที่มีคุณภาพในกรุงเทพที่เราเองเชิญได้นะคะไปสอนเช่น ข้อคัมภีร์ที่เข้าใจยากแล้วอีกหลักสูตรหนึ่งที่เราเองเตรียมหลังจากที่ช่วงโควิดได้เข้ามาเนื่องจากเราใช้สถานที่ไม่ได้เราก็เลยใช้เป็นหลักสูตรออนไลน์หรือสอนผ่านซูมหลักสูตรแรกที่เราเปิดก็คือพระธรรมวิวรณ์ซึ่งตรงกับสถานการณ์พอดีเลยมีคนสนใจมากมายได้เข้ามาแล้วก็หลักสูตรปัจจุบันที่เราทำอยู่ก็คือหลักสูตรของการเป็นผู้ให้คำปรึกษาแบบคริสเตียนที่จะเป็นเครื่องมือของการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรก็เป็นการ ตอบโจทย์ของพี่น้องที่กระตือรือร้นอยากจะดูแลคนที่มีความต้องการคนที่มีปัญหาปัจจุบันที่เข้ามาในคริสตจักรแล้วก็เป็นเครื่องมือของการรับใช้ค่ะนี่คือสิ่งที่ บี ไอ ที ได้ได้รับใช้คริสตจักรอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ผมคาดหวังแค่อย่างเดียวจริงๆแล้วผมคาดหวังอยากให้เขาเรียนแล้วเขารัก หนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ นะถ้าถ้าสอนพันธสัญญาใหม่ไม่ได้อยากให้เขารักพันธสัญญาใหม่อยากให้เขารักพระคำของพระเจ้านั่นคือเป้าหมายแล้วก็อยากสิ่งที่อยากจะทำก็อยากเป็นครูที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขารักในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้หาความจริงจากพันธสัญญาใหม่เนี่ยคือนั่นคือเป้าหมายสูงสุดนะครับ
ที่นี่เมื่อเรามาอยู่ร่วมกันเรามาอยู่แบบเป็นครอบครัวเราเหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ช่วยเชื่อมต่อซึ่งกันและกันเรามีหลายคนที่แบบมาหลายพ่อหลายแม่แต่พอเรามาอยู่ที่นี่แล้วเรารู้สึกเราเสริมสร้างซึ่งกันและกันจากความที่เราขาดหายหลายสิ่งหลายอย่างแต่มาที่นี่เรามาเติบโตด้วยกันค่ะ
ผมรู้สึกว่า บี ไอ ที ได้ช่วยให้ผมได้เข้าใจพระคัมภีร์ทั้งเล่มมากขึ้น ได้เข้าใจเบื้องหลังของพระคัมภีร์มากขึ้น ได้เข้าใจในคำยากๆของพระคัมภีร์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเรียนการสอน กระบวนการค้นคว้านะครับ แล้วก็กระบวนการการนำเสนอข้อมูลต่างๆ แล้วผมก็หวังใจว่าสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจที่อยากจะ เรียนรู้เพื่อรับใช้ เรียนรู้เพื่อถวายตัว หรือเรียนรู้เพื่อที่จะให้เข้าใจพระวจนะมากขึ้น บี ที ครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ ครับผม บี ที รอทุกๆคนอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ บี ที ครับผม